สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ ผมพ่อยอดวร 99 ก็จะเล่านิทานเรื่องพระอภัยมณี บทประพันธ์ของ สุนทรภู่ กวีเอกของโลก ตอนที่ 3 ตอนศรีสุวรรณเข้าเมืองรมจักร คลิปที่ 1 ให้ทุกคนได้ฟัง รับฟังได้เลยนะครับ จะกล่าวถึง อนุชา นิทราสนิท พระอาทิตย์ยอแสงแฝงพฤกษา น้ำข้างพรมลมพัดกระพือมา สนอเสียงสกุณาสนันไพร ทะเลลึกเลื่อนลั่นสนั่นคลื่น ผวาตื่น หวาด หวั่นหรือไทยไหว ไม่เห็นพี่ ที่พุ่มพาพฤกษาใส ประหลาดใจ ปลูกพรามทั้งสามนาย พระเชษฐาเข้าไป ข้าไปข้างในเล่า เมื่อ กี้เป่าปีเล่นไม่เห็นหาย ที่ก็เตียน เลื่อนลาดล้วนหาดทราย จะแฝงกาย ที่ไหนก็ไม่มี สาม มานพ นิ่งคิด ผิดประหลาด ภูวนาถนึกอ่างขนางหนี จะทอดทิ้งน้องไว้ ก็ใช่ที เห็นจะมี สักสิ่งนึกหลิ่งใจ แล้วพากันย่างย่องมองเขม้น ก็พอเห็นรอยเท้า ที่ยาวใหญ่ มาหยุดยั้งสุดสิ้นเพียงต้นไทร แล้วกลับไปหายลงในโครงคา อันรอยนี่ไม่ใช่รอยมนุษย์ ต่างวิมุตติหมางกิจ คิดกังขา หรือยักษ์สีผีเสื้อแกล้งมายา มาลักพาผู้ว่าในเอาไปกิน ศรีสุวรรณเห็นจริงก็ใจหาย และถวยกายลงกับท่าชลาสิน พระเนตรนองในยนาดังวาริน กันแสงสิ้นเสือกซบสลบไป ทั้งสามพราหมณ์เข้าประคองพระน้องนาถ เห็นอนาถนิ่งแน่เข้าแก้ไข ร้องเรียกพลางทางแสนสงสารใจ ก็ร่ำไรเรียกหน่อกษัตรา ศรีสุวรรณฟื้นองค์ดำรงนั่ง สู่ส่วนหลังคลอเนตรถึงเชษฐา โอ้สงสารป่านชะนี้ พระพี่ยา ไปรับตา ตายเป็นไม่เห็นกัน เป็นเพื่อนสุขทุกโศกวิโยกยาก ตั้งแต่จากกรุงไกลไอสวรรค์ ละหกละเหินเดินป่าพระนาวัน กินเผือกมันต่างข้าวทุกเช้าเย็น อยู่ด้วยกัน หลัดหลัด มาพลัดพราก แต่แสนยาก แล้วมีหนำมาซ้ำเขียน นึกนึกแล้ว ก็หน้าน้ำตาเสียน อยู่ จะอยู่เป็นคนไปทำไมกัน สะอื้นอ้อนค่อนสวง เข้าฮักฮักวรพักผุดผ่องก็มองสี กันแสงทรงโศกสันพันทวี อยู่กับที่หาดทรายทรายคงคา ทั้งสามพราหมณ์เข้าประคองและร้องไห้ น้ำตาไหลพล่างพลายทั้งซ้ายขวา ต่างนบนอบปลอบหน่อกษัตรา อย่าโศกาตรอมนัก จงหักใจ อันกำเนิดเกิดมา ในล่าโลก สุขกับโศก ไม่ได้สิ้นอย่าสงสัย ซึ่งเกิดเหตุเชษฐาเธอหายไป ก็ยังไม่รู้เห็นว่าเป็นตาย ควรจะคิดติดตามแสวงหา แล่นนาวาไปในวน ชนละสาย แม้นพระพี่ มิม่วยชีวาวาย ก็ดีไล่ จะได้พบประสบกัน ข้าทั้งสามก็จะตามเสด็จด้วย ผิดชอบช่วย ไปกว่าจะอาสัน จงดับทรงโศกาอย่าจาบัน แกเนิ่นวันเสียเปล่าไม่เข้ายา พระฟังสามพราหมณ์ปลอบก็ชอบจิต แสนสนิทยิ่งกว่าญาติวงศา ค่อยมีแรงแข็งขืนกลืนน้ำตา จึงบัญชา ชมพราหมณ์ทั้งสามคน ถึงมาดแม่นเป็นเพื่อนก็เหมือนพี่ ด้วยน้องนี่ก็ยังเยาว์เฉาฉงน ช่วย พี่ช่วยคิดติดตามเมื่อยามจน พระคุณล้น ล่ำพบ ล่ำลบพบไตร แต่ทะเลลึกกว้างถึงอย่างนี้ ไม่รู้ที่ จะตามติดไปทิศไหน จะผ่อนปลน บนบานประการใด จึงจะได้แจ้งจิต ในจิตจา เจ้าสานนท์คนฉลาด เฉลยตอบ พ่อคิดชอบอย่างนี้ดีนักหนา พี่ได้ครูลู่เรียนตามตำรา จะจับยามสามตราให้แน่นอน แล้วนั่งนิ้ว แล้วนับนิ้วนิ่งนั่ง ตั้งสติ ตามลัทธิเรียนรู้ที่ครูสอน ทั้งลมจันทร์กาลาพยากรณ์ เห็นแน่นอนแม่นยำและทำนาย อย่าครวญคร่ำลำพึงถึงพระพี่ มีสตรีพาไป ดังใจหมาย เขาอุปถัมภ์ค้ำสู่อยู่สบาย พอ เคราะห์ใครเห็นจะพบประสบกัน อยู่ข้างทิศ อาคเนย์ทะเลลึก พระยานึก แหนงว่าจะอาสัน เราเรียบเร่งออกเรือเพื่อจะทัน แล้วพากันลงมา เพตรายน ถอนสมอซ้อใบขึ้นใส่เสา จัดให้เจ้าโมลาเป็นต้นหน นอกษัตริย์ สองพราหมณ์เป็นสามคน ขึ้นนั่งบน บาลี ด้วยปีชา พอสิ้นแสงสุริยันจันทร์กระจ่าง ส่องสว่างกลางทะเล พระเวหา ต้องพระพายชายพัดกระพือพา สำเภาหญ้าฝ่าขึ้นมากลางชน พระแรงเล ตามกระแส ชลาสิน สิคารินกลอยแก่งทุกแห่งหน และลิบเลี้ยวทิวเมฆ เป็นหมอกมน เห็นแต่ชนกับมัจฉาดาราพลาย เวลาคล่ำน้ำเค็มก็พล่างพล่าง แวบสว่าง วาบวับ ระยับฉาย สมอเม็ด เพชรลัด โมลาลาย แจ่มกระจายพลายพล่าง กลางชลา พระเอนองค์ลงบนแท่น ไทบาลี แสนทวี ภูนทเวศถึงเชษฐา จนเดือนดับ รับลงในโครงคา สุริยา พุ่งพ้น ชนละทาน บัดนี้ก็ จะขอยุติลงไว้แต่เพียงเท่านี้ และขอให้ท่านผู้ฟัง กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผู้จัดทำด้วย และพบกันอีกในคลิปต่อๆไป โชคดีสวัสดีครับ